เสร็จเรียบร้อย ว้าว คุณทำงานได้ดีเสมอเลย เธอรู้ไหมว่าเธอควรแต่งหน้านะ หลังจากนี้เธอต้องทำเองนะ เพราะฉะนั้น ก็คุณแต่งหน้าให้ฉันแล้ว ดูน่ารักดีนะ ก็เป็นสิ่งเดียวเท่านั้นแหละที่เธอรู้เกี่ยวกับฉัน เอ๊ะ เธอเข้ามาแล้ว อะไรนะ ว้ายเธอทำอะไรเนี่ย คุณควรใช้สีแดงอ่อนนะ ฉันคิดว่ามันอาจจะดูน่ารักอะเธอ ลิปสีนั้น ดูดี นั่นคือสิ่งที่ฉันคิด ขอบคุณนะ ฉันไปก่อนละ นี่มันปีศาจน้อย ทำไมเธอน่ารักอย่างนี้ ก็ จบแล้วนะคะ ใครที่ชอบก็สามารถกดติดตามได้นะคะ เพื่อให้เป็นกำลังใจให้กับหนู หนูจะได้ทำคลิปใหม่ๆลงมาให้ทุกคนดูอีกนะคะ แล้วเจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย